ขอเพิ่มเสียงนิดนึงนะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันในแมปหอคอยไร้ความพยายามกันนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเราจะเข้ากันไปเลย มันมีกี่ด่านเนี่ย ว้ายเสียงดัง ขอลดเสียงนิดนึงนะคะ ขอลดเสียงนิดนึงนะ ขอปิดเสียง พี่ปิดเสียงแล้ว โอเค ว้าย ไม่กัน อันนี้เขาผู้สร้างแมปหรือเปล่า ตรงนี้อยู่ ไม่รู้ว่ามันมีอะไรเพื่อนเรากระโดดไปอะ ไปตามเพื่อน ขอกดชิปล็อกนะทุกคน ข้างหน้าข้างหน้าป่ะ ข้างหน้า ว้ายผิด โอ้ทุกคน เราไปเล่นด่านกันเลยดีกว่า ก็ไม่รู้นะ แต่แบบนี้เขาบอกว่ามันมีจุดเซฟเยอะมาก ตอนนั้นเราก็เล่นได้หลายด่านแล้วแหละ แต่ว่า เพิ่งลบ Roblox ไปไง ไม่ได้ลบหรอก เราไม่ค่อยได้เล่น มันก็เลยย้อนกลับให้ เป็นด่านนี้แหละ ไม่ได้ย้อนกลับหรอกนะ ก็ลบนั่นแหละ พูดงงๆนิดนึงนะทุกคน วันนี้ที่ไม่ค่อย happy เพราะว่าวันนี้ อากาศมัน ดึกนะเขามีใครปิดเทอมแล้วมั่ง สอบเสร็จหรือยังคะ มีใครปิดเทอมไหมมั่ง เม้นมาหน่อยนะ ระหว่างเรากระโดดเนี่ยก็ มาเดี๋ยวเราไปดูกัน รอบนี้เราจะไม่เอามาวันนี้ เดี๋ยวมีต่อ EP 2จากอะไรแชทมาก็ไม่รู้ แต่แบบอันแรกมันก็ง่ายๆก่อนไง นี่ไงก็แบบกระโดดอย่าไปอย่าไป อย่าไปอย่างเงี้ยว้ายตก ขออนุญาตนะ เอาอะไรเนี่ย เอาอะไรเนี่ย อะไร อะไรอ่ะโอเค งงหมด อ๋อข้างบนมันเป็นศูนย์น่ะตะกี้น่าจะบั๊กนิดนึงนะ เกิดการบั๊กนิดนึงนะ มันไม่ค่อยเพิ่ม อันนี้นึกว่าให้ wall hop นะ จริงๆมัน wall hop เป็นจริงๆอ่ะ wall hop เป็นนะทุกคน จริงๆก็ไม่อยาก wall hop หรอก เราผ่านเนี่ยลงนะ ลงนะทุกคน ไปกัน ใครปิดเทอมหรือยังสอบเสร็จกันหรือยังคะ วันนี้เพิ่งปิดเทอมวันแรก วันนี้เราก็เพิ่งปิดเทอมวันแรก เราได้รับเหรียญตาแล้ว เอ้า อ๋อ ถ้าเป็นแบบ200 300อย่างเงี้ยมันจะได้รับเหรียญตา เราเคยเล่นถึง 1,800 เปล่า อ่ะ800 800จำได้800 1,800สิ เคยถึง 1,000 แล้วทุกคน ใช่ ไม่รู้บางทีเกมนี้มันอาจจะมีบั๊กมั่งไง เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่แบบ มันก็ไม่ได้นี่มันก็เหมือน เพิ่งสร้างแต่มันก็สร้างนานแล้วแหละเกมนี้ แต่ที่เพิ่งมาเล่นเพราะว่า มันต้องทำใจก่อนอะ เพราะว่ามันตั้งหลายด่าน500กว่าด่าน เจอเพื่อนด้วยมา โอเค กระโดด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 อ้ายจะตกจะตกว้ายทุกคนจะตกแล้ว เราจะตกแล้วไม่ไม่ไม่ เสียงดังนิดนึงนะคะทุกคน ไม่รู้หรือเปล่าว่าทำไมเราต้องเดินตรงนี้ ตรงนี้เหมือนเป็นพื้นหายนะ พื้นหายอุ้ย เกือบตก อ่ะ ก็ไม่ได้เสียหรอกนะแบบพวกออบบี้อย่างเงี้ย เฮ้ยทุกคนเรา190แล้ว1 2 3เห็นไหมทุกคนมันจะลางๆ96 97อันนี้90เท่าไหร่แล้วเนี่ย8 99ทุกคน99แล้ว99แล้ว200ว้ายโอ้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 ยตกใจหมด ไปกัน200ว้าเสียงดังนิดนึงนะคะทุกคน ฟังออกอยู่ไหม ฟังเสียงเราออกอยู่ไหม ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงไหมคะ ใครได้ยินแล้วก็ เม้นมากันหน่อยนะ ว้ายทุกคน ตกใจ โอ้ทำไมมันไม่ไปศูนย์ อย่างย้อนอย่างนี้ใช่ไหมมา ไปเราเอาดีๆมา ขอกระโดดรัวๆนะทุกคนเพราะว่ามันยากมาก ถ้าเรากระโดดรัวๆเราจะไม่ตาย <coughs> เสียงแหบนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้ไอ เยอะอยู่ค่ะ เสียงไม่ค่อยปกติ มันก็ไม่ได้ปกติตั้งแต่คลิปแรกแล้วนะ คลิปแรกๆที่ทำเสียงมันก็ไม่ปกติอยู่แล้ว ไม่ใช่เสียงปกติของเราไง ขอลองใช้ ท่าเทพเราสิอันนี้ไงได้ เราขอใช้ท่าเทพหน่อยนะ โอ้ สำหรับเรา ของใครคิดว่ายากมา มันง่ายมากเลยง่ายว่าอะไร มา นี่มาว้าวจะถึงแล้ว อุ้ย ขึ้นมาสูงแล้วเขาชอบทำแบบนี้เต็ม เขาชอบร้องเพลงอ่ะแล้วก็กระโดดลงมาอย่างนี้ ทำไมโลกใบนี้ไม่น่ารักจะไม่น่ารักเลยสักนิดเดียว นี่ทุกคน เราไปได้แล้ว เราอยากได้พวกแบบ มีตรงนี้ไหม ใช้ข้าวฟรี ข้ามจะสะสมทุก30 นาที ฟรีสกิป30 นาที ก็เพิ่งมาเล่นวันแรกเหมือนกันนะว้ายตกทุกคนตกอีกแล้ว มันตกอีกแล้ว นินตกหมดอีกแล้วทุกคนนินตกอีกแล้ว คุณทำก็ที่ผมจะไป ตรงนี้ก็พอไปได้อยู่มันมีอันนึงที่แคบมากแต่เราก็ไปได้แค่หัน เนี่ยคืออันนี้ก็ตกไปกี่รอบแล้วถามก่อน คือตะกี้ตกไปกี่รอบแล้ววะถามก่อน หลายรอบเป็นพันรอบ10 รอบล้านรอบแล้วมั้ง ยาก โอเค นะขอหยุดนิดนึงนะ เห็นตรงนี้ไหม reset เกมอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย เห็นข้างๆไหม ถ้า reset กดตัว R นะทุกคน ว้ายทุกคนตก ขอย้อนนิดนึงนะ นี่ ที่อันนี้ทางนี้หรือทางนั้น ทางนี้ เอาทางนี้ทางนี้ มา เราอยากได้ด่านยากๆแล้วอ่ะทุกคนมันง่ายเกินไป ตอนนี้มันเริ่มมันง่ายเกินไปอ่ะ เล่นตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราอยากไปตรงนี้ มันง่ายเกินไปทุกคน ว่าแต่ว่าเขาแบบไต่ผนังไม่ได้นะแต่ว่าปีนผนังได้ I just wanna chamber ว้ายอย่างเงี้ยไม่ได้เนาะ มันยากเกินไปหรือเปล่า โอเคกลับไป มาลองดูมา เอาใหม่มา เอาใหม่แล้ว โอเคได้อยู่ อย่างนี้กระโดดไปรัวๆได้เลย ไว้หัวติด โอเค กระโดดมาเลย6 7 8ตอนนี้เราด่านที่400กว่าแล้วฮะ ให้ลงมาข้างล่างเหรอ อ่ะนี่อ่ะก็ลงแล้ว แล้วก็ปีนบันได คือยังไงอ่ะอ๋อให้ลงมาข้างล่าง แล้วพอแล้วก็แต่มันไปข้างบนไม่น่าได้ เพราะมันสูง แต่เหมือนตอนนี้เลือดเราจะหมดแล้วนะ <sighs> ยาก จริงๆอยากจะแบบโอเคจริงๆอยากจะ ทำอย่างนี้ทั้งคลิปเลยนะมันสนุกดีอะ แต่ว่าบางอันเราเจอแบบสูงไงเราต้องแบบเก็บเลือดไว้ก่อน ตึงตึงอุ้ยเลือดเราจะหมดแล้วทุกคนเลือดแดงเลยแดงแป๊ดเต็มหลอด ไม่ไหวแล้วค่ะ อย่าเพิ่งเจอเลเซอร์แถวนี้นะ คือความจงเขาจะผมจะไป นี่ <coughs> เราอยาก อย่างนี้ ว้ายทุกคนว้ายมันลื่นมันลื่น งั้นคลิปนี้มันจะนานเกินไป เราจะเร่ง speed นะเราจะเร่งไปยังด่าน กับ ด่านเยอะๆแล้วนะทุกคนเล่นเลย แค่ตอนนี้เราก็มาถึงด่านที่700แล้วนะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวต่อมี EP 2แน่นอนค่ะมี EP 2ค่ะ มี EP 2ค่ะอยากรับชมต่อ มี EP 2ค่ะทุกคน มี EP 2มีแน่นอน EP 2อ่ะ ว้าย EP 2นะ มีแน่นอน วันนี้ขอเล่นประมาณสัก900อ่ะ ว้ายตก นี่แหละ ก่อนที่เราอ่ะจะมาถึงด่านที่700ได้เราก็ต้องมีตกกันใช่ไหมล่ะเราฉลาดอย่างเงี้ยว้าย แต่มันก็พ้นสายตาเราไปไม่ได้ ออกเลยว้าย ความเซียนของเราก็อยากจะยกว้ายอ่ะมันค้างอ่ะทุกคน ทำไมแบบนี้ชอบบั๊กจังเลย บั๊กจริงนะเนี่ยทุกคนดูสิ ไปต่อ ไปต่อ ใช่มันชอบบั๊กตรงตัวเลขอะจริงๆเรามาได้ไกลแล้ว สัก900นะวันนี้ เอาสัก900เดี๋ยวต่อ EP 2ให้ มี2อยู่นะเอาแล้วเราจะขึ้นไปตรงนั้นทำไม ว้าวตรงนี้ ที่มาถ่ายตรงนี้เพราะว่าด่านมันเริ่มยากขึ้นแล้ว ก็เลยถ่ายตรงนี้นะ ว้ายตกอีกแล้วทุกคน นี่ก็นี่ไงทำไมถึงต้องถ่าย เพราะด่านมันเริ่มยากขึ้นแล้วเนี่ยทุกคน แล้วเราก็เริ่มมาสูงขึ้นแล้วไปกัน ว้าย ตอนนี้พี่มาอยู่เซนทรัลนะคะแอมอยู่เซนทรัล ก็เลยเสียงดังนิดนึงนะก็ที่ถ่ายที่เซนก็อยากจะถ่ายที่เซนทรัลน่ะ มาแล้วว้าย ทำไมสีมันมืดมนขนาดนั้น ว้ายเฮ้ยเนี่ยอย่างเงี้ยแหละ ที่เราไม่ค่อยชอบ ที่ส่วนบุคคลไม่ค่อยชอบกันมันหลอกนี่ไง ว้ายน้อยทำไมเราช่องมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยแล้วมันมืดมากเลยอะทุกคนดู เกือบไม่เห็นอะ ระวังนะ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 ว้าย ทุกคนวันนี้ไม่มีแขกรับเชิญนะ แต่ไว้รอบหน้าจะมี เกิดอะไรขึ้น คือมันต้องเดินชิดขอบไว้ใช่ไหม รอบวันนี้ไม่มีแขกรับเชิญแต่รอบหน้าจะมีแขกรับเชิญไว้ทุยนี่ไงนะคะทุกคน ยากมากเลยแล้วเราบอกเนี่ย ทุกคน มันจะผ่านว่าเฮ้ยตกยากมากอ่ะ มันจะโอ้ยอันนี้ยากจริงทุกคนนี้ยากจริง จริงยากจริงไม่ไหวอ่ะ แต่เอ้ยได้แล้วได้แล้วทุกคนได้แล้ว ได้แล้วอันนั้นยากจริงนะ ยากจริงอ่ะ ทำไมมันยากขนาดนี้ ถ้าเราทำ challenge ตรงนี้ล่ะ ทุกคนว่าเราควรทำ challenge ไหมโอ้ ทำหน่อย ทำ challenge ห้ามกระโดด ห้ามกระโดดว้ายว่าแล้วมันต้องตก ห้ามกระโดดกระโดดก่อนดีกว่า เดี๋ยวไว้รอด่านมันง่ายๆก่อนเดี๋ยวค่อยห้ามกระโดด แต่มันก็ต้องกระโดด นี่ <laughs> ไม่เอาอ่ะไม่ทำ challenge นะ แล้วกว่ามันจะถึงด่านที่900อ่ะคลิปนี้มันต้องยาวเป็นเฟือยแน่เลยถ้ามันจะถึงด่านที่5,000นะ คลิปนี้มันต้องแบบมัน stage มัน คนเยอะเลยอะทุกคนเราเหนื่อยแล้วอ่ะ โอเคขึ้นทันอยู่มาไป ปึ้งปึ้งกระโดดปึ้งปึ้งกระโดดปึ้งปึ้งกระโดดโอเคว้า ตก กระโดดปึ้งปึ้งโอเคกระโดดปึ้งปึ้ง ทำไมชอบพูดอย่างนี้ แต่มันน่ารักนะเนี่ยอันเล็กอะ โอเค ด่านไม่ได้ยากมากไว้ไม่ได้ยากมากตรงไหน มันเริ่มหนาขึ้นแล้วกำแพง โอเคมันเริ่มเล็กลงแล้ว มา97 98 99 800แล้วทุกคน นี่แล้วถ้าครบทุกร้อยเขาจะได้เหรียญตา ตอนนี้เรามาอยู่กับคนนะ ไปกัน ตะกี้เราว่าผิดนะ หนึ่งหนึ่งดึง อาตึงอาตึงอาตึง ตกใจหมดทุกคน อันนี้808ไว้เกือบเกือบเกือบ อ่ะขอพอกันแค่นี้ก่อนอันนี้ไม่ไหวจริงๆแล้วนะ อ่ะหรือจะให้ทำต่ออีกนิดนึงอ่ะก่อนที่จะท้ายคลิป ก่อนทำสัก820อ่ะ820 แต่ตรงนี้มันเริ่มง่ายอ่ะ Come fly away with me ถามว่าเราเห็นได้ยังไง มันก็เห็นลางๆแหละ แต่ว่าจะ ถึงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะ เดี๋ยวมี EP 2อยู่ค่ะ จะขึ้นไปถึงให้ทำไมมันสูงจังเลยทุกคน หอคอยสูงมาก หอคอยตรงนั้นก็สูงอ่ะ เดี๋ยวมี EP 2ทุกคน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย